เคยไหมที่ประมาทจนพลาดโอกาสสำคัญไป เรื่องนี้จะทำให้คุณฉุกคิด การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีกระต่ายตัวหนึ่งที่คุยโวโอ้อวดถึงความเร็วของตัวเองตลอดเวลา มันหัวเราะเยาะเต่าที่คลานต้วมเตี้ยมอย่างไม่ปราณี กระต่ายมั่นใจในตัวเองสุดๆ และท้าเต่าแข่งวิ่ง เพียงเพื่อจะพิสูจน์ว่าตัวเองเก่งที่สุด คิดเหรอว่าเต่าจะกล้า แน่นอน เต่าตอบตกลงแบบไม่ลังเล ทุกสรรพสัตว์มารวมตัวกันเพื่อเป็นสักขีพยานในการแข่งขันครั้งนี้ กระต่ายออกตัววิ่งนำลิ่วด้วยความเร็วสูง เห็นเต่าอยู่ไกลลิบมันก็คิดว่า ชิวๆตัดสินใจพักผ่อนสักหน่อย เงียบเอาแรง เพราะยังไงเต่าก็ไม่มีทางตามทัน สบายๆ เดี๋ยวค่อยตื่นไปเข้าเส้นชัยก็ยังได้ กระต่ายคิด แต่หารู้ไหม ในขณะที่กระต่ายหลับปุ๋ย เต่ายังคงคลานต่อไปอย่างช้าๆ แต่มั่นคง มุ่งหน้าสู่เส้นชัย และแล้วเมื่อกระต่ายตื่นขึ้นมา เฮ้ย เสียงโห่ร้องดังกระหึ่ม เต่าชนะแล้ว เสียงเชียร์ปลุกกระต่ายให้ตื่นเต็มตา มันรีบวิ่งสุดชีวิต แต่เต่าก็เข้าเส้นชัยไปก่อนแล้ว ไม่ยุติธรรม กระต่ายโวยวาย ฉันแค่เผลอหลับไป เราต้องแข่งกันใหม่ แต่ครั้งนี้ไม่มีใครฟังกระต่ายอีกแล้ว ในที่สุดกระต่ายก็สำนึกผิด ความประมาททำให้ฉันแพ้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความพยายามไม่เคยทรยศใคร และจำไว้ว่า ช้าๆได้พร่าเล่มงาม แล้วคุณล่ะ เคยเจอสถานการณ์แบบนี้ไหม ลองเล่าให้ฟังหน่อย